เมื่อเด็กน้อยไม่พอใจในอายุของตัวเอง เขาจึงขอพรวิเศษให้กลายเป็นผู้ใหญ่ และคำขอนั้นเกิดเป็นจริงขึ้นมา เปิดเรื่องมาที่จอร์จและบิลลี่เพื่อนซี้ย่ำปึก บ้านของทั้งสองอยู่ใกล้ๆกันจึงชอบชวนกันออกไปเล่น เช่นในคืนนี้แถวบ้านมีจัดงานเครื่องเล่น จอร์จมันก็เห็นซินเทียดาวเด่นของโรงเรียนยืนต่อแถวอยู่ มันก็รีบแซงคิวไปยืนข้างๆเธอเพื่อที่จะเล่นด้วย แต่แล้วก็ต้องแห้วแดกเพราะว่าความสูงของเขาไม่ถึงเกณฑ์ จอร์จเดินหน้าบึ้งมาที่ตู้ทำนาย เขาหยอดเหรียญลงไป ซวยซ้ำซ้อนโดนตู้กินเหรียญ จอร์จหัวร้อนทุบตู้ด้วยความโมโห และแล้วเครื่องก็ติดขึ้น หุ่นจินนี่ถามว่าอยากได้อะไรละจันนายจ๋า จอร์จก็บอกว่าฉันอยากโตเป็นผู้ใหญ่ จินนี่ก็ยื่นการ์ดมาให้ และคำขอของท่านจะเป็นจริง แต่แล้วจอร์จก็สังเกตเห็นว่าตู้มันไม่ได้เสียบปลั๊ก เอ้า หลอนดีครับงานนี้ รุ่งเช้าจอร์จตื่นขึ้นมาก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าตัวเองกลายร่างเป็นผู้ใหญ่ ต้องเป็นเพราะไพ่ทำนายเมื่อคืนแน่ๆ จอร์จแอบขโมยเสื้อพ่อและรีบมาที่งานเครื่องเล่นเมื่อคืน ปรากฏว่าไม่เหลืออะไรแล้วจ้า จอร์จตรงกลับมาบ้านเพื่อที่จะบอกความจริงให้แม่รู้ แต่แม่ดันสติแตกนึกว่าโจรเข้าบ้านก็เอามีดไล่ฟันเขา จนจอร์จต้องหนีมาที่โรงเรียนเพื่อมาหาเพื่อนซี้ของเขา แต่เมื่อบิลลี่เห็นจอร์จในร่างผู้ใหญ่ก็ต้องตกใจร้องไห้งองแง จอร์จก็งัดไม้เด็ดเพลงลับของเรา บิลลี่เลยเชื่อแล้วว่านี่คือจอร์จจริงๆ บิลลี่เสนอแผนว่าเราต้องเข้าเมืองไปตามหาตู้จินนี่ และขอพรให้นายกลับมาเป็นเด็กเหมือนเดิม บิลลี่ขโมยเงินของพ่อและมุ่งหน้าเข้าเมืองนิวยอร์กเพื่อตามหาตู้นั้น แต่ก็ไม่มีวี่แววเลย ทั้งสองไปที่สำนักงานเพื่อสอบถามว่าเทศกาลเครื่องเล่นจะเปิดอีกทีเมื่อไหร่ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะอัปเดตข้อมูลก็ต้องอีกเดือนกว่า ตอนนี้เงินที่บิลลี่ขโมยพ่อมาก็ใกล้จะหมดแล้ว ห้องเช่ารูหนูที่เช่าไว้ก็ต้องจ่ายค่าเช่า บิลลี่จึงเสนอให้จอร์จลองหางานทำ และเขาก็ตีเนียนสัมภาษณ์งานจนได้งานในบริษัทของเล่น จอร์จคิดถึงแม่เลยโทรหาแล้วบอกว่าลูกชายของคุณสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง ในช่วงวันหยุดจอร์จใช้เงินที่หามาได้กับการเล่นของเล่นในห้างอย่างสนุกสนาน เพราะความจริงเขาก็ยังคงเป็นเด็กน้อยอายุ 13 แต่แค่อยู่ในร่างชายหนุ่มอายุ 30 เท่านั้นเอง จอร์จเล่นของเล่นจนมาเจอกับคุณวิลเลียมเจ้าของบริษัทที่เขาทำงานอยู่ ขอเรียกสั้นๆว่าวิวนะคะ คุณวิวก็ได้สอบถามความเห็นเรื่องของเล่นต่างๆ จอร์จก็สามารถตอบได้เป็นอย่างดี ทั้งสองคุยกันถูกคอและเล่นของเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน คุณวิวรู้สึกประทับใจในตัวจอร์จมาก จึงเลื่อนตำแหน่งให้เป็นรองประธานด้านการพัฒนา product แต่นั่นก็ทำให้พอลพนักงานเดิมเกิดความรู้สึกอิจฉาเด็กใหม่ เมื่อบิลลี่มาเยี่ยมจอร์จเขาก็เล่าให้ฟังว่า งานนี้มันเจ๋งมากๆเลย แค่เล่นของเล่นแล้วก็ให้ feedback กลับไป รุ่งขึ้นขณะประชุมเรื่องของเล่นชิ้นใหม่ของพอล จอร์จก็ได้คอมเมนต์ไปว่าไม่เห็นน่าสนใจเลย น่าเบื่อด้วยซ้ำ และเขาก็ได้เสนอไอเดียตัวเองออกไป ทำให้คนอื่นๆ และคุณวิวถูกอกถูกใจมาก พอลยิ่งรู้สึกเดือดที่โดนเด็กถอนงอกแบบนี้ จอชได้ย้ายที่อยู่ใหม่ไปยังอพาร์ตเมนต์สุดหรู ซึ่งเขาก็ซื้อของเล่นสร้างความบันเทิงต่างๆ วางเต็มห้องไปหมด คืนนั้นที่บริษัทได้มีงานเลี้ยง จอชก็มาในชุดสูทสีขาวประดุจเจ้าชายในนิทาน แต่เพื่อนร่วมงานก็หัวเราะเยาะเขา ยกเว้นคุณวิว เขาดูประทับใจในตัวจอชมากเข้าไปใหญ่ จอชได้เดินกินน้ำกินอาหารในงานแบบไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์กันเลย ซูซานกิ๊กของพอลก็เข้ามาอ่อยจอช เธออาสาไปส่งจอชที่บ้านและกะจะเคลมเขาให้ได้ แต่ด้วยความเป็นเด็กทำให้จอชตามเกมของเธอไม่ทัน เขาชวนเธอเล่นของเล่นและเข้านอนโดยไม่ยุ่มย่ามอะไรเธอเลย นั้นกลับทำให้ซูซานรู้สึกดีในตัวเขา เช้ามาพอลก็ชวนจอชไปเล่นสควอตแต่แล้วก็เกิดทะเลาะวิวาทกัน โดยจอร์จโดนซัดเข้าที่หน้าไปหมัดหนึ่ง ซูซานรีบเข้ามาปฐมพยาบาลให้จอช นั้นทำให้เขานึกถึงแม่และเอ่ยชมเธอออกไปด้วยความไม่คิดอะไร คุณเป็นคนที่จิตใจดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอเลย ซูซานอายม้วนคิดว่าจอร์จมีใจให้ และเธอก็รีบไปบอกเลิกพอลทันที บิลลี่มาฉลองงานวันเกิดให้จอชและชวนเขาออกไปเล่น แต่จอชบอกว่าเขามีนัดสำคัญแล้ว บิลลี่ก็เลยต้องหน้าหงอยกลับไป นัดสำคัญที่ว่าก็คือการไปเที่ยวสวนสนุกกับซูซานนั่นเอง จอชเที่ยวเล่นจนลืมสังเกตไปว่าที่นั่นมีตู้จินนี่ตั้งอยู่ด้วย คืนนั้นซูซานได้ขึ้นครูจอชทำให้เขาโดนเปิดซิง และรู้สึกว่าตัวเขาเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว บิลลี่เจอเอกสารที่เคยไปขอที่สำนักงาน เขาพยายามโทรติดต่อหาจอช แต่ว่าจอชก็ไม่รับสายสักที บิลลี่จึงบุกไปหาเขาที่ออฟฟิศ แต่จอชก็ยุ่งอยู่กับงานไม่ว่างสนใจ จนบิลลี่พูดเตือนเขาไป ลืมไปแล้วเหรอว่านายเป็นแค่เด็กอายุ 13 และนายต้องหาตู้จินนี่ให้เจอ จอชกลับไปแถวบ้านเกิด เขาเห็นผู้คน เห็นโรงเรียน เห็นเพื่อนๆ ก็ฉุกคิดถึงเรื่องของตัวเอง เขาตัดสินใจบอกซูซานว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแค่เด็ก แต่เขาไปขอพรกับตู้จินนี่ทำให้เขากลายร่างเป็นผู้ใหญ่ ซูซานโมโหมากคิดว่านี่เป็นเหตุผลงี่เง่าที่สุดที่ใช้ในการบอกเลิก ต่อมาบิลลี่รีบเข้ามาหาจอชบอกว่าตู้จินนี่จะจัดขึ้นที่ซีพอยต์พาร์ค แต่จอชก็ต้องเข้าประชุมเช้านี้ ขณะที่จอชกำลังประชุมอยู่เขาก็ร้อนใจ เดินออกมาจากที่ประชุมกระทันหันและรีบเรียกแท็กซี่ไป บิลลี่ตะโกนเรียกจอชแต่เขาก็ไม่ได้ยิน ซูซานที่วิ่งตามลงมาเธอก็เข้าไปถามบิลลี่ว่าจอชจะไปที่ไหน และเธอก็รีบขับรถตามไปทันที จอชรีบวิ่งมาหาตู้จินนี่จนเจอ เขาขอพรให้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ซูซานที่วิ่งตามมาเธอโผล่เข้ากอด จอชขอโทษที่ต้องกลับไปในที่ของเขา เขาบอกว่าเขารู้สึกดีกับซูซานมาก และชวนเธอขอพรให้กลายเป็นเด็กด้วยกันอีกครั้ง แต่ซูซานบอกว่าเธอผ่านวัยนั้นมาแล้วและไม่อยากจะย้อนกลับไปอีก เธอได้มอบเบอร์โทรของเธอเอาไว้ให้ ไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะกลับมาคบกันจริงๆก็ได้ ซูซานมาส่งจอร์จที่บ้าน เธอค่อยๆมองจอชที่ตัวหดเล็กลงเล็กลงจนกลับกลายเป็นเด็กอีกครั้ง ทั้งสองมองหน้ากันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จอชจะเดินกลับเข้าบ้านไป ยังไม่จบนะมีเครดิตท้ายคลิป แนะนำเว็บไซต์ออนไลน์ชั้นนำ แตกล้าน จ่ายล้าน แตกกว่านี้ก็จ่ายมาแล้ว ฝากถอนด้วยระบบออโต้ภายใน 1 นาที ฝากครั้งแรกขั้นต่ำแค่ 1 บาทเท่านั้น ฟุตบอล มวย หวย คาสิโน บาคาร่า สล็อต ครบจบที่เว็บเดียว เว็บไซต์ออนไลน์ที่ดีที่สุด พร้อมแอดมินคอย support ตลอด 24 ชั่วโมง สมัครง่าย เล่นง่าย ได้จริง ผ่านมือถือทุกระบบ สมัครเลย